มารู้จัก Oanda Smart Trading นะครับโบรกเกอร์ที่มีความมั่นคงนะครับและความปลอดภัยของเงินทุนระดับสูงสุดนะครับที่เทรดเดอร์หลายคนนะครับไว้วางใจเนาะนะครับสวัสดีครับผม Mixer กิตตินะครับวันนี้นะครับผมนะฮะได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยกับทางฝั่งของ Oanda นะครับในประเทศสิงคโปร์นะครับที่ดูแลในฝั่งของประเทศไทยนะเป็นตัวแทนนะครับเทรดเดอร์ในฝั่งของประเทศไทยที่จะมาถามนะครับรวมถึงอยากจะรู้วิสัยทัศน์ต่างๆ ความปลอดภัยนะครับที่เราเนี่ยเป็นผู้ใช้งานเนาะแล้วอยากจะรู้ว่าในโบรกเกอร์ในฝั่งของ Oanda มีความปลอดภัยขนาดไหน แล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการบริหารในประเทศไทยยังไง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันครับกับ Oanda นะครับในฝั่งของประเทศสิงคโปร์เลยเราจะออนไลน์นะครับจากประเทศสิงคโปร์กับประเทศไทยเลยนะครับผม คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณกระบี่ครับคุณเซเวียครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับผมก็อยากให้คุณกระบี่กับคุณเซเวียนะครับมาแนะนำตัวนิดหนึ่งเนาะนะครับ
ะ สวัสดีค่ะศิวพรนะคะ หรือว่าเรียกกระบี่ก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นจากทาง Oanda ฝั่งสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็คุณเซเวียค่ะ
สวัสดีครับ Xavier here. I'm Business Partner Manager from Singapore.
ค่ะ คุณเซเวียจะเป็นทางฝั่ง Business Partner Manager นะคะ จากประเทศสิงคโปร์ค่ะ
โอเคครับผมก็วันนี้นะฮะก็เป็นครั้งแรกแล้วกันเนาะอย่างเป็นทางการแล้วกันเพราะโดยปกตินะผมกับคุณกระบี่นะครับก็คือกับคุณเซเวียเนาะก็คือเรามีการพูดคุยกันอยู่บ่อยๆเนาะแต่ทีนี้วันนี้นะครับก็ผมเนี่ยนะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนในฝั่งของลูกค้าประเทศไทยแล้วกันเนาะอยากจะรู้นะครับอยากจะรู้จักในฝั่งของ Oanda มากยิ่งขึ้นนะครับว่ามีความมั่นคงขนาดไหนนะครับผมแล้วก็รวมถึงในฝั่งของลูกค้าคนไทยเนี่ยนะครับเราจะมั่นใจนะครับในการใช้งานของฝั่ง Oanda ได้ไง เพราะว่าในฝั่งของประเทศไทยเราจะรู้เลยครับว่าเฮ้ยมีหลากหลายโบรกเกอร์มากๆเลยที่มาดำเนินการนะครับในประเทศไทยนะครับซึ่งเราก็อยากจะรู้จักนะครับในฝั่งของ Oanda มากยิ่งขึ้นเนาะนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากคำถามแรกแล้วกันเนาะนะครับอยากจะรู้นะครับว่าวิสัยทัศน์ของ Oanda เนี่ยครับคืออะไรเนาะแล้วก็ในฝั่งของประเทศไทยด้วยนะครับ
For the first question, like what is Oanda's vision and particularly in Thailand?
Okay, so Oanda is one of the world's leading online trading groups. Right, with over 27 years of experience, the Oanda Group is dedicated to building smarter trading experiences globally. Right? So for instance, under Oanda's Global Markets Division, a firm authorized and regulated by the Financial Services Commission of the British Virgin Islands. So we offer CFDs on Forex, indices, commodities, cryptos, and shares. Okay, so we have seen great success working with Mixer. Right? In this region, we generate lots of organic demand, which reflects Thai traders' appetite for well-established and trusted provider to trade CFDs. So as a result, we are focused on providing a best-in-class service localized to the Thai trading audience.
ค่ะ ทาง Oanda เนี่ยก็คือจะเป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำของโลกอยู่แล้วนะคะที่มีสินทรัพย์ที่หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกเทรดนะคะแล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานประมาณ28 ปีแล้วของ Oanda นะคะแล้วก็ Oanda Group เราก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบนะคะให้ลูกค้าเนี่ยได้เทรดในระบบที่มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ภายใต้ตลาด OGM นะคะ Oanda เนี่ยได้รับใบอนุญาตแล้วก็การควบคุมจาก Financial Service Commission ของ British Virgin Islands หรือว่าที่เราเรียกกันว่า BVI นะคะที่จะดูแลในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์มีการให้
ครับ
Service นะคะในการเทรดก็คือจะเป็นพวกสินค้าผลิตภัณฑ์
อืม
CFD นะคะก็จะเป็นพวก Forex ดัชนีสินค้าโภคภัณฑ์ Cryptocurrency แล้วก็พวก Stock นะคะหุ้นต่างๆในส่วนของการทำงานเราได้เห็นความสำเร็จนะคะเป็นอย่างสูงในการทำงานร่วมกับคุณ Mixer นะคะที่ผ่านมาแล้วก็ในภูมิภาคที่เราสามารถที่จะสร้างเทรดเดอร์จำนวนมากซึ่งสะท้อนถึงความต้องการของเทรดเดอร์ชาวไทยด้วยนะคะที่
อืม อืมอืม
มีผู้บริการที่เป็นที่ยอมรับนะคะแล้วก็เชื่อถือได้ในการเทรดนะคะ
อยากจะให้ทาง Oanda ครับบอกนะครับว่าบริษัทเนี่ยก่อตั้งที่ไหนนะครับแล้วก็สำนักงานอยู่ที่ไหนแล้วก็มีการแบบให้บริการนะครับทั้งหมดกี่ประเทศครับทั่วโลกเลย
Okay, so Oanda was co-founded in the US in 1996. Okay, we started by providing free exchange rate data on the internet. Okay, then we launched a Forex trading platform that helped pioneer web-based currency trading. So until today, we remain dedicated to building smarter trading experience. So we have regulated entities in many of the world's most active financial markets, which includes New York, Toronto, London, Warsaw, Singapore, Tokyo, and Sydney.
ก็คือ Oanda เราก่อตั้งในปี 1996 นะคะ
อืม
มันจะเริ่มต้นด้วยการให้ข้อมูลเป็นเกี่ยวกับพวกอัตราการแลกเปลี่ยนสกุลเงินนะคะฟรีบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มการเทรด Forex ที่มีการช่วยบุกเบิกตลาดการซื้อขาย สกุลเงินนะคะบนเว็บแล้วก็จนถึงทุกวันนี้เราก็พยายามมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ ทำในการที่จะสร้างตัวประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะคะแล้วก็การที่เราเป็นองค์กรที่ควบคุมจากหน่วยงานแล้วก็ตลาดการเงินที่ มีการเคลื่อนไหวมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะรวมไปถึงในส่วนของตัวนิวยอร์กโตรอนโตลอนดอนวอร์ซอสิงคโปร์โตเกียวนะคะแล้วก็ซิดนีย์ดังนั้นเนี่ย Oanda ก็จะช่วยให้ลูกค้ารายย่อยเนี่ยค่ะสามารถที่จะซื้อ ในส่วนของตัวสินทรัพย์ประเภทต่างๆได้บนแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็แพลตฟอร์มที่ ได้รับรางวัลมากมายด้วยค่ะ
โอเคครับผมก็โอ้โหเห็นว่าทาง Oanda เนี่ยมีระยะเวลาเนาะในการก่อตั้งร้านธุรกิจเนี่ยคือยาวนานมากๆซึ่งโดยปกติแล้วเวลาผมเทรดในฝั่งของโบรกเกอร์ต่างๆที่ผมเคยผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยเจอโบรกเกอร์ไหนที่แบบเปิดมายาวนานขนาดนี้ครับซึ่งพอมาฟังประวัติแล้วแล้วก็รวมถึงดูระยะเวลาการดำเนินกิจการมาอย่างยาวนานก็ยิ่งทำให้ตัวผมเองนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าผู้ฟังเนาะหลายๆคนที่มาฟังอยู่ในวันนี้ก็คือน่าจะรู้แล้วว่าโอ้โหเป็นโบรกเกอร์ที่ก่อตั้งมาอย่างนานแล้วก็น่าจะมามีความมั่นคงมากที่สุดเลยแล้วกันเนาะนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเข้าสู่คำถามที่3แล้วกันเนาะนะครับก็ถ้าสมมุติต้องการอยากจะเปิดบัญชีกับ Oanda เนี่ยนะครับก็คือสามารถทำได้ยังไงบ้างครับ
So for Thailand clients, You will be required to fill up an online application form using the link provided by Mixer in this instance. Okay, as Oanda is highly regulated, all accounts will go through the appropriate KYC, Know Your Clients review and approval process. So to minimize the processing time, we recommend completing the application accurately and not submitting multiple applications with different varying information.
ก็คือสำหรับลูกค้านะคะในประเทศไทยในกรณีที่ในการสมัครนะคะออนไลน์ก็คือจะต้องมีการใช้ลิงก์ที่ทางคุณ Mixer ส่งให้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าทาง Oanda เนี่ยเราเป็นองค์กรที่ได้รับความควบคุมนะคะอย่างเข้มงวดดังนั้นเนี่ยบัญชีทั้งหมดนะคะมันจะต้องผ่านการตรวจสอบจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะแล้วก็ทำตัว KYC ด้วยหลังจากนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อจะเป็นการลดเวลาดำเนินการนะคะเราแนะนำให้ลูกค้าที่กรอกใบสมัครเข้ามาเนี่ยค่ะกรอกโดยใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็กรอกเข้ามาเพียงครั้งเดียวเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเวลามันส่งใบสมัครที่ซ้ำเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ process เนี่ยมันยืดออกไปอีก
ผมขอเสริมอย่างนี้แล้วกันเนาะนะครับ เนื่องจากผมก็เคยเป็นคนหนึ่งนะที่เคยเปิดบัญชี Oanda เนาะก่อนเราจะได้มาเป็น partner กัน
ค่ะ
ผมเคยเปิดบัญชีแล้วผมก็เหมือนกับว่าคือเหมือนไม่ได้ตั้งใจกรอกข้อมูลนะกรอกข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนด้วยนะตอนแรกกะว่าโอเคเอ้ยคงจะเหมือนโบรกเกอร์อื่นๆทั่วไปที่กรอกข้อมูลให้เสร็จๆไปจบๆไปแต่สุดท้ายแล้วคือกลับกลายเป็นว่ายังเปิดบัญชีไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากความเข้มงวดของทางOanda นะเพราะว่า Oanda เขาให้ความสำคัญนะครับกับข้อมูลของลูกค้าเนาะนะครับแล้วก็การทำงานอย่างมืออาชีพฉะนั้นนะครับอยากจะให้ทุกคนสำหรับใครที่จะเปิดบัญชีในฝั่งของ Oanda เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับตรวจสอบความถูกต้องด้วยเนาะนะครับเพราะว่าการเปิดบัญชีเนี่ยจะล่าช้ามากๆเลยกันเพราะว่าจะมีการแก้ไขข้อมูลตรงนี้เนาะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเห็นความสำคัญของตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาสู่คำถามข้อที่4เลยแล้วกันนะครับก็คือเป็นOanda เนี่ยครับได้ราคาซื้อขายมาอย่างไรบ้างแล้วก็ Oanda เนี่ยเป็น Market Maker ไหมอันนี้ผมขอขยายความอย่างนี้ก่อนแล้วกันเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบโบรกเกอร์ไหนเป็นแบบเป็น A book หรือ B book เนี่ยครับก็คือเราวัดกันตรงนี้เลย Market Maker คืออะไรคือการแต่งกราฟนั่นเองเนาะในผมขอขยายความก่อนแล้วกัน
Okay, so for this question, we have patented price filtering and forex trading technology to drive less than 1 millisecond execution and low slippage rates. So we also have this global order routing and risk management expertise allows for fast last mile execution. Regarding your question on whether Oanda is a market maker, so OGM is not a market maker, and all orders are 100% automated with no dealer intervention. Okay, using a standard account as example, all OGM clients receive the same price feed at all times, and Oanda will never move the price specifically to disadvantage any one client or group of clients. So we will act as either the principal or your agent when entering into transactions. So this means that you are either entering into contracts directly with us to buy and sell financial instruments, or we are entering into contracts with another person on your behalf.
ก็คือทางในส่วนของทาง Oanda นะคะเราได้มีการจดพวกสิทธิบัตรการกรองราคานะคะเราใช้พวกเทคโนโลยีการซื้อขายตัว Forex เนี่ยค่ะที่ ขับเคลื่อนการดำเนินการที่มีความเร็วน้อยมากๆความเร็วคือมันเร็วมากๆนะคะคือ 0.001 ก็คือ
อืม
เป็น 1 มิลลิวินาทีนะคะ
วินาทีอืม
แล้วก็มันทำให้มีอัตราพวกการ slippage ที่ต่ำแล้วก็ในส่วนของความเชี่ยวชาญด้านการกำหนดเส้นทางคำสั่งซื้อนะคะแล้วก็การบริหารความเสี่ยงจากทั่วโลกเนี่ยช่วยให้การดำเนินการทั้งหมดนะคะจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ในส่วนของ OGM นะคะคุณเซเวียแจ้งว่าOGM เนี่ยเราไม่ใช่ Market Maker นะคะเพราะว่าในส่วนของพวกคำสั่งซื้อทั้งหมดอะค่ะมันเป็นอัตโนมัตินะคะคือ 100% เลยอัตโนมัติไม่มีการแทรกแซงจาก
อืม อืม
dealer ใดๆทั้งสิ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเหมือนบัญชีที่เป็นบัญชี standard ของเรานะคะบัญชีมาตรฐานคือลูกค้าตัว
อืมอืม
OGM เนี่ยจะได้ในส่วนของตัว feed ราคาก็คือจะเป็นราคาเดียวกันนะคะแล้วก็ Oanda เนี่ยจะไม่มีการขยับราคาขึ้นลงนะคะเพื่อทำให้ลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคือเหมือนพูดง่ายไม่ได้เอื้อผลประโยชน์ให้แก่ลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่มีนะคะ
อืม อ่ะ โอเค
เราจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนนะคะของทางลูกค้าในการทำธุรกรรมซึ่งหมายถึงว่าคุณกำลังทำสัญญาก็คือลูกค้าเนี่ยจะทำสัญญาโดยตรงกับทาง
อืม
Oanda นะคะในการซื้อขายผลิตภัณฑ์หรือกำลังทำสัญญาเราเป็นตัวกลางในการทำสัญญานั้นแทนคุณ
อืมอืม อืมโอเคก็คือหลักแรกผมขอสรุปอย่างนี้เลยก็คือแบบเป็นตัวกลางเลยไม่ได้มีการแทรกแซงในฝั่งของออเดอร์ลูกค้าเลยเพราะว่า
ใช่ ใช่
คือหลายๆคนนะผมเชื่อว่านะครับคนที่เคยเทรดมาอย่างผมเนี่ยนะฮะก็คือเราจะผ่านโบรกเกอร์ที่มีการแบบ slippage แบบสูงๆมากๆหรือแบบมีการถ่าง spread ที่แบบอยู่ดีๆก็ออเดอร์หายก็มีหรือแม้กระทั่งแบบกราฟมหัศจรรย์แท่งมหัศจรรย์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าอันนั้นน่ะคือเราก็ไม่ทราบเนาะว่าทางที่เราเคยเทรดกันมานะครับอาจจะเป็นแบบโบรกเกอร์ที่เขามีฟังก์ชันต่างๆตรงนั้นแล้วกันเนาะนะครับแต่ให้ทุกคนมั่นใจเลยครับว่าทางฝั่งของ Oanda เนี่ยครับก็คือเป็นโปร่งใสนะครับในการดำเนินกิจการแล้วก็รวมถึงแบบอย่างที่ Oanda ได้กล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับว่าแบบไม่ได้เป็น market maker ก็คือออเดอร์ของลูกค้าเป็นการที่แบบกดตรงไหนก็คือได้แบบตรงนั้น Oanda เป็นแค่ตัวกลางอย่างเดียวในการส่งคำสั่งนั่นเองเนาะเข้าสู่คำถามที่5แล้วกันเนาะนะครับคำถามที่5เนี่ยอยากจะทราบว่าแบบในฐานะนะครับที่ Oanda เนี่ยเป็นโบรกเกอร์เนาะนะครับแล้วก็มีการจัดการรักษาเงินทุนนะครับของลูกค้ายังไงนะครับให้มีความมั่นใจคือตอบหน่อยครับว่าแบบลูกค้าถ้าจะเทรดหรือว่าจะฝากเงินกับทาง Oanda เนี่ยจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าแบบทาง Oanda มีการจัดการเงินทุนของลูกค้ายังไงครับให้มีความมั่นใจและความปลอดภัยของเงินทุนครับ
Okay, so firstly, client money is held in segregated client bank accounts with highly regulated and high credit rated banks. Okay, so clients' money, it will never be, it's never mixed with Oanda's own money. Okay, it is ring-fenced from creditors.
อืม
So Oanda also does not use clients' money for business activities, including for hedging trades with other counterparties or as collateral for our own hedge fund trades.
ก็คือในส่วนของตัวเงินฝากนะคะสำหรับเวลาลูกค้าเนี่ยฝากเงินเข้าบัญชีกับทาง Oanda เนี่ยตัวเงินนะคะก็คือตัวเงินที่ลูกค้าฝากเข้ามาเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้จากบัญชีที่แยกกับบัญชีบริษัทอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม อื
คือเราจะเก็บเงินฝากของลูกค้าไว้เนี่ยค่ะจากในธนาคารชั้นนำนะคะที่มีการควบคุมอย่างเข้มงวดแล้วก็น่าเชื่อถือที่สุด ในส่วนของOANDA เนี่ยจะไม่มีการนำเงินฝากของลูกค้าเนี่ยค่ะไปใช้ในการ run ธุรกิจนะคะรวมถึงการใช้ป้องกันความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีคือเราไม่สามารถใช้เงินก้อนนั้นในactivity อื่นๆของบริษัทได้นะคะ
โอเคก็มีการแยกเงินชัดเจนแล้วก็รวมถึงแน่นอนเงินของลูกค้าก็คืออยู่ในฝั่งของธนาคารพอจะบอกได้ไหมครับว่าธนาคารที่ทาง Oanda ฝากเงินคือธนาคารอะไร
So clients' funds is safe kept in our Singapore Standard Chartered account.
เงินของลูกค้านะคะจะถูกเก็บไว้ที่ธนาคาร Standard Chartered ที่สิงคโปร์ค่ะ
โอเคครับผมอ่ะนี่ก็ถ้าคนมั่นใจได้เลยนะว่าธนาคาร เงินของเราเนี่ยถูกฝากที่ธนาคารจริงๆเนาะนะครับ
It is a trust
<laughs> ก็เข้าสู่คำถามนะครับข้อที่6แล้วเนาะนะครับผม Oanda มีนโยบายในการคืนเงินนะครับหรือว่ามีการชดเชยนะครับในกรณีที่หากฝั่ง Oanda นะครับโบรกเกอร์ Oanda เนี่ยมีการล้มละลายเกิดขึ้นครับมีไหมมีแบบนโยบายในการคืนเงินให้ลูกค้าไหม
Yeah, so in the unlikely event of Oanda Global Markets going into liquidation, all of our clients would have their share of segregated money returned, less the administrator's cost in handling and distributing these funds.
ก็คือในส่วนของฝั่ง OGM นะคะ Global Market ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าในกรณีที่ทาง Oanda ค่ะเข้าสู่การชำระบัญชีหรือชำระหนี้นะคะลูกค้าเนี่ยค่ะที่มีการเทรดกับทาง Oanda เนี่ยก็จะได้รับในส่วนแบ่งของเงินที่เราแยกออกมาคืนนะคะก็คือจะหักในส่วนของตัวพวกต้นทุนในการพวกในการดูแลระบบหรือว่าในการจัดการนะคะแล้วก็เราก็จะทำการคืนเงินในส่วนนั้นหลังจากที่หักแล้วอะค่ะให้ทางลูกค้า
โอ้โหนะครับดีมากเลยโดยส่วนตัวแล้วกันผมเป็นนักลงทุนคนหนึ่งนะกันเนาะที่เราให้ความสำคัญกับเงินทุนมากๆเลยนะครับซึ่งถ้า Oanda แบบพูดแบบนี้คือแบบยิ่งทำให้ผมตัวผมเองเนาะมั่นใจมากขึ้นที่จะใช้ในฝั่งของ Oanda นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนคงตั้งคำถามแหละนะครับว่าถ้าสมมุติว่าถ้าทางโบรกเกอร์นะครับล้มละลายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะมีการมาตรการยังไงเนาะผมขอแชร์เคสสั้นๆแล้วกันเนาะนะครับก็มีเพื่อนผมคนนึงแล้วกันที่เข้ามาเทรดแล้วก็โบรกเกอร์นะครับเกิดการปิดตัวนะครับแล้วโบรกเกอร์นั้นก็เอาเงินไปด้วยฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนนะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญของโบรกเกอร์ในการเทรดด้วยแล้วกันเนาะนะครับก็เข้าสู่คำถามข้อที่7แล้วนะครับก็อยากจะทราบว่าทาง Oanda ครับได้รับใบอนุญาตนะครับจากที่ใดบ้างเนาะนะครับ
Okay, so <clears throat> we have Oanda Corporation servicing clients in the US, regulated by CFTC and NFA. We have Oanda Europe servicing clients in the UK, Switzerland, Norway, Liechtenstein, regulated by the FCA. We have Oanda TMS Brokers servicing clients in the EU 27 under KNF, regulated PFSA, and Oanda Asia Pacific servicing clients in the Singapore, regulated by MAS. We have Oanda Corporation servicing clients in Canada, regulated by IIROC.
We have Oanda Australia, servicing clients in Australia, which is regulated by ASIC. Oanda Japan, servicing clients in Japan, regulated by FSA. And last but not least, Oanda Global Markets. This is where we service clients resident in emerging markets country, regulated by the FSC in the BVI.
ก็คือทั้งหมดจะมี 8 license ด้วยกันนะคะ ก็คือเริ่มที่อันแรก Oanda Corporation นะคะ ตัวนี้จะเป็น ดูแลลูกค้าทางฝั่งอเมริกานะคะ ตัว license เนี่ยก็จะเป็นCFTC NFA ส่วนอันที่ 2 จะเป็นOanda ยุโรปอันเนี้ยจะดูแลลูกค้าที่ประเทศอังกฤษสหราชอาณาจักรนะคะ แล้วก็จะมีพวกสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ แล้วก็ลิกเทนสไตน์ตัวนี้ค่ะ license จาก FCA ส่วนอันที่ 3 จะเป็น Oanda TMS Broker นะคะ อันนี้จะ service ลูกค้าที่ EU 27 นะคะ อยู่ภายใต้ KNF อันถัดมาจะเป็นOanda
อืม
Asia Pacific อันนี้ค่ะ service ลูกค้าที่สิงคโปร์ แล้วก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของ MAS แล้วก็จะเป็นOanda Canada นะคะ ดูแลให้บริการในส่วนของตัวที่ประเทศแคนาดา อันนี้ก็จะดูแลควบคุมโดย IIROC นะคะ แล้วก็จะเป็น Oanda Australia อันนี้จะดูแลลูกค้าในประเทศออสเตรเลีย โดยการควบคุมของ ASIC ถัดมาจะเป็น Japan นะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่น Oanda Japan นะคะ อันนี้เนี่ยควบคุมโดยFSA อันสุดท้ายนะคะจะเป็นของทางฝั่ง global market ก็คือจะเป็นของฝั่งตลาดเกิดใหม่นะคะ รวมถึงประเทศไทยที่อยู่ในนั้นด้วย จะดูแลโดย BVI นะคะ
อืม
ก็คือBritish Virgin Island ค่ะ
โอ้โหนะครับก็ license จุกๆเลย <laughs> 8 license แน่นๆเลยแล้วก็ใครที่สงสัยครับว่าเฮ้ย Oanda แบบมั่นคงขนาดไหนนะครับแล้วก็รวมถึงแบบมี license อะไรบ้างนะครับก็นะครับจัดเข้าไปเลยนะครับก็คือ8 license นะแล้วก็มาถึงคำถามครับข้อที่8แล้วเนาะนะครับก็ Oanda นะครับผมสร้างรายได้ได้อย่างไรนะครับผม
Okay, so there's a few areas we earn money from spreads, commissions, financings, and currency conversions, which are our primary income sources, as well as residual PL from unhedged risk.
ก็คือทาง Oanda เนี่ย รายได้ของเราอะนะคะก็คือจะมาจากค่า spread ค่าคอมมิชชั่นนะค่าจัดการต้นทุนทางการเงินนะคะหรือว่า financing cost แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกการแปลงสกุลเงิน สิ่งเหล่านี้จะเป็นรายได้หลักของเรานะคะแล้วก็เช่นเดียวกับPL ที่เหลือจากความเสี่ยงที่ไม่มีการป้องกันด้วยค่ะ
ก็เข้าสู่คำถามข้อที่9เนอะนะครับผมเห็นเมื่อต้นปีนี้นะครับทาง Oanda เนี่ยมีการเปิดตัว Oanda Lab เป็นของกองทุนเกี่ยวกับการเทรด Prop Firm เนอะอยากจะให้ทาง Oanda ครับบอกรายละเอียดเกี่ยวกับทาง Oanda Lab ให้ทางลูกค้าคนไทยฟังนิดหนึ่งครับ
Okay, this is exciting. So yes, earlier this year, we launched a prop trading program to give prop traders the opportunity to diversify their income streams by participating in multiple assets. So by offering a profit sharing arrangement, these models lower the barriers to entry for retail investors. So allowing them to participate in assets that were previously inaccessible or cost prohibitive.
Right. So the program is designed to give talented private investors and self-directed traders the unique opportunity to become signal providers to Oanda's proprietary trading business on a profit-sharing basis.
ก็คือเมื่อตอนต้นปีนะคะเราก็มีการเปิดตัวที่เป็น Oanda Lab Prop Trader นะคะแล้วก็มันจะเป็นโปรแกรมบุกเบิกของเราในการทำ Prop Trade เราโฟกัสมุ่งเน้นไปที่การแบ่งผลกำไรนะคะให้กับทาง
อืม อืม
Traders นะคะซึ่งช่วยให้ Trader นะคะได้พัฒนาทักษะต่างๆนะคะแล้วก็เร่งผลกำไรด้วยโปรแกรมนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อให้โอกาสพิเศษแก่นักลงทุนนะคะก็คือที่มีความสามารถแล้วก็นักเทรดที่มีความสามารถนะคะในการที่จะเป็นผู้ให้บริการสัญญาณหรือเราเรียกว่า Signal Provider นะคะ
อืม
แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของการแบ่งผลกำไรนะคะให้กับธุรกิจเป็นธุรกิจที่มีเป็นกรรมสิทธิ์ของ Oanda นะคะในการแบ่งผลกำไรให้กับทางเทรดเดอร์ค่ะ
โอเคครับเพราะว่าทางตอนนี้คือมีหลายๆคนลูกค้าคนไทยที่เป็น Prop Trade เนาะให้ความสนใจกับฝั่งของ Oanda Lab เยอะพอสมควรเลยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมาศึกษาว่า Oanda Lab คืออะไรหรือว่าอยากจะมาเป็น Prop Trade ก็เดี๋ยวผมนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้เนาะนะครับก็คือจะมีกลุ่ม Community นะครับแล้วก็รวมถึงใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครนะครับกับทางฝั่งของ Oanda Lab ได้เลยเนาะนะครับตอนนี้เราก็มาเข้าถึงนะครับคำถามสุดท้ายเนาะครับคำถามข้อที่10นะครับผมมีอะไรอยากจะให้ทาง Oanda ครับฝากถึงลูกค้าคนไทยบ้างไหมครับ
Okay, yeah, so of course, to thank all the Thai clients for their support and trust in Oanda, right? So Oanda has been in this industry for more than 27 years, right? So as what we mentioned earlier, we are regulated by 8 major financial countries. So the most important thing that why traders choose us is also because of our safety of funds, right? And also our execution. We do not have dealer interventions, which means that Thai traders will not face requotes or rejection of trades. All the trades are 100% automated, right? And we have our reliability of the platform as well. So you will notice that our execution speed is as fast as millisecond, 0.01 second. We have a local office in Singapore, which is a regional financial hub supporting Thai clients. Okay, every new application from Thai, right, will be dedicated an account manager to help them have a smooth trading journey with Oanda as well.
ก็อันแรกนะคะก็คือคุณเซเวียก็คือขอบคุณลูกค้านะคะที่ในประเทศไทยทุกท่านนะคะแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่อยากจะบอกก็คือทาง Oanda เนี่ยเรามีประสบการณ์ในการเป็นโบรกเกอร์มา 28 ปีแล้วเราได้รับในส่วนของการควบคุมดูแลนะคะจาก license เนี่ยจาก
อืม
8ด้วย8 license ด้วยกันนะคะแล้วก็เราจะมีในส่วนของตัวFund
อืม
Safety นะคะก็คือความปลอดภัยในการดูแลเงินของลูกค้านะคะดังนั้นเนี่ยก็คือจะไม่ได้ต้องห่วงว่าโอเคถอนเงินไม่ได้หรืออะไรเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว
อืม อืม
order นะคะในการดำเนินการเนี่ยเราไม่ได้มีทางพวก dealer หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว 100% เนี่ยก็จะถูกคำสั่งซื้อเนี่ยจะถูกส่งเข้าตลาดเลยตรงๆนะคะโดยที่ไม่ได้มีการแทรกแซงแล้วก็ในส่วนของตัวแพลตฟอร์มนะคะตัวแพลตฟอร์มของเราเหมือนที่แจ้งไปเบื้องต้นก็คือในการ process เนี่ยความเร็วในการดำเนินการจะอยู่ที่มิลลิวินาทีนะคะก็คือ
อื
0.01 วินาทีนะคะในส่วนของทางประเทศไทยนะคะเราดูแลจากบริษัทก็คือเป็นregional office ตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์สุดท้ายเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวเจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลทางฝั่งประเทศไทยเพื่อช่วยให้เทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะได้รับบริการมีในส่วนของการเทรดที่ราบรื่นไปกับ Oanda นะคะ
ครบถ้วนเลยนะกับข้อมูลนะครับที่ได้รับในวันนี้ ผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนนะที่ฟังนะครับคลิปนี้จบนะฮะย้ำว่าจบนะครับ ก็อาจจะมีข้อมูลนะครับที่อาจจะเยอะนิดนึงเนาะแต่ว่าเพื่อให้ทุกคนนะครับได้รู้จัก Oanda มากยิ่งขึ้น แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ใช้โบรกเกอร์ดีๆเนาะนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอยากได้ใช้โบรกเกอร์ดีแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนโบรกเกอร์เลยนะครับก็ Oanda นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับทุกคนแล้วกันเนาะนะครับซึ่งผมก็แอบเชียร์เหมือนกันนะที่แบบอยากจะใช้เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงการในการเทรดมาก็ระยะเวลาหนึ่งเลยแหละอยากจะให้ทุกคนครับได้เห็นความสำคัญนะครับของการเลือกโบรกเกอร์ด้วยนะครับยังไงก็วันนี้ครับขอขอบคุณนะครับคุณกระบี่นะครับแล้วก็คุณเซเวียมากๆเลยครับที่นะครับสละเวลานะครับมาให้ข้อมูลความรู้กับลูกค้าคนไทยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเทรดเดอร์นะครับในฝั่งของประเทศไทยนะฮะหลายๆคนน่าจะเห็นถึงความมั่นคงในฝั่งของ Oanda Global แล้วใช่ไหมนะครับว่าเขามีความมั่นคงมากๆ แล้วก็รวมถึงมีประวัติอย่างยาวนานเลยนะครับมีการบริหารงานเนี่ยนะครับคำนึงถึงลูกค้าเป็นอันดับที่ 1 เลยนะครับฉะนั้นนะครับให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าการบริหารงานของเขาแล้วก็รวมถึงความโปร่งใสความปลอดภัยนะครับเงินทุนที่เราฝากไว้เนี่ยนะครับให้สบายใจได้เลย เราจะได้เทรดนะครับอย่างมีความสุขแล้วกันเนาะนะครับไปโฟกัสในกระบวนการทำเงินดีกว่านะส่วนเรื่องของความปลอดภัยไว้เป็นหน้าที่ของฝั่ง Oanda เลยสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีบัญชี Oanda เนาะก็สามารถที่จะเปิดบัญชีภายใต้ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้เลยนะครับเป็นลิงก์ในฝั่งของ Global Market เลยแล้วก็รวมถึงนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาตรงไหนนะครับอยากจะสอบถามต่างๆ การเปิดพอร์ตใช้งาน รวมถึงอยากได้รับโปรโมชั่นเนาะนะครับโปรโมชั่น Welcome Bonus หรือว่าโปรโมชั่นยิ่งเทรดยิ่งได้นะครับเทรดเพื่อแจกของรางวัลต่างๆ ก็สามารถที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมได้เลย โดยที่สามารถที่จะสอบถามนะครับในฝั่งของ Line แอดนะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้สำหรับใครที่ติดปัญหาการใช้งานก็อย่าลืมที่จะสอบถามได้เลยเนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม mixer นะครับขอลาไปก่อนนะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับขอบคุณที่กดกระดิ่งกด subscribe นะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆที่ผมจะนำมาฝากนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ Oanda โบรกเกอร์ระดับ top 5 ของโลกที่มีความมั่นคง และความปลอดภัยของเงินทุนระดับสูงสุด ที่ผมเลือกใช้และเทรดเดอร์มืออาชีพไว้วางใจ เปิดให้บริการยาวนานกว่า 28 ปี ให้บริการ 111 ประเทศทั่วโลก พร้อมทั้งได้รับรางวัลและเป็น partner กับบริษัทชั้นนำระดับโลกอีกมากมาย มี license ที่คุ้มครองนักเทรดถึง 8 license เช่น อเมริกา ยุโรป สิงคโปร์ ญี่ปุ่น แคนาดา โปแลนด์ เหมาะสำหรับผู้ที่เน้นความปลอดภัยของเงินทุนเป็นอันดับแรก และมีผลิตภัณฑ์การเทรดมากมาย เช่น ทองคำ Forex น้ำมัน ดัชนี หุ้นต่างประเทศ และอื่น ๆ พิเศษสำหรับผู้ที่สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ พร้อมกดเทรด 1 ครั้ง เข้าฟรี กลุ่ม community การเทรด แชร์แผนเทรด และความรู้การเทรดประจำวัน พร้อมทั้งได้เข้าร่วมกิจกรรมและรับสิทธิพิเศษมากมาย ติดต่อแอดมินขอเข้ากลุ่มได้ที่ Line @mixeroanda